ขอโอกาสจ้าปู่มื้อนี้ลูกหลานได้มากราบมาไหว้จ้า
เอาพระกันไหว้พระพุทธก่อน ไหว้พระพุทธอรหังพร้อมกัน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ว่ายังไง ว่ายังไงหนอ
ขอโอกาสให้ปู่ บรรยายเรื่องสมาธิให้ฟังแหน่เจ้าค่ะ
บรรยายเรื่องสมาธิ
เจ้าค่ะ
สนทนาเรื่องสมาธิ ให้พูดไทยหรือพูดอีสาน
ปู่พูดได้เลยเจ้าค่ะ
เหรอ
ค่ะ
จะถามเรื่องสมาธิ
เจ้าค่ะ
มีข้อสงสัยอะไรบ้าง
ก็การปฏิบัติสมาธิเบื้องต้นก็ได้ค่ะเจ้า
การปฏิบัติสมาธิเบื้องต้น
เจ้าค่ะ
การปฏิบัติสมาธิเบื้องต้นเนาะ สิ่งที่เราพูดไปก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ต่อหลายท่านหลายคนที่มีความสงสัย บางท่านบางคนที่ยังไม่เข้าใจ ตามที่ อาตมา ได้ศึกษามาก็ดี ได้ศึกษาจากตำรับตำราจากครูบาอาจารย์ก็ดี การปฏิบัติเรื่องสมาธิเนาะ อันนี้ที่ได้ศึกษาที่ได้ยินได้ฟังจากครูบาอาจารย์เด้อ จะเอามาพูดให้ฟัง ไม่ใช่ว่าอาตมารู้อาตมาเห็นไม่ใช่ว่าอาตมาเป็น แต่จำคำครูบาอาจารย์มาพูดให้ฟังที่ได้ศึกษามา เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าสมาธิแปลว่าอะไร ถ้าเราไปหาปลา เราไม่รู้จักตัวปลาเราจะได้ปลาไหม ไม่ได้ถึงแม้ปลาอยู่ข้างหน้าเราเราก็ไม่ได้ ถ้าเราไปเอาบุญเราไม่รู้จักตัวบุญเราจะได้บุญไหม ไม่ได้แม้แต่บุญอยู่ข้างหน้าเราก็ไม่ได้ ทีนี้เราต้องทำความเข้าใจก่อน ว่าสมาธิน่ะคืออะไร สมาธิ ก็คือความพอดี ทำจิตทำใจให้พอดี เมื่อจิตใจเราพอดีแล้วจิตใจเราเบาแล้ว นั้นสมาธิก็เกิด สมาธิก็คือความพอดี อยากจะเน้น พูดซ้ำๆหลายๆครั้ง เพื่อให้เกิดความเข้าใจ คำว่าพอดีในที่นี้จิตใจเราพอดี จิตใจไม่รักเกิน ไม่ชังเกิน ไม่โง่เกิน ไม่ฉลาดเกิน อันนี้มันก็เป็นสมาธิแล้ว ถ้ารักเกิน สมมุติว่าเรานั่งสมาธิไปนี่เรารักเกิน เรามาแบบนี้สมมุติว่าเรามีลูกมีหลาน รักลูกรักหลานมาก ก็คิดถึงลูกถึงหลานว่าเขาอยู่ยังไงหนอ อะไรประมาณนี้แหละ จิตมันก็ฟุ้งซ่านคิดไปหาลูกหาหลาน ตัวเองนั่งอยู่วัดแต่ว่าจิตมันฟุ้งซ่านไปบ้านนู่นน่ะ ไปหาลูกหาหลานหาผัวหาเมียพุ่นน่ะ จะเกิดสมาธิได้ยังไงจะเกิดความพอดีได้ยังไงเพราะว่ามันรักเกิน ไม่เพราะเราต้องไม่รักเกิน แล้วก็ไม่ชังเกิน คำว่าไม่ชังเกินในที่นี้บางทีเรานั่งสมาธิไปเนี่ยมันปูดขึ้นมานะ คนด่าหัวเราเป็น10 ปีนี่ยังคิดได้เลยมันยังนึกโกรธเลยนะ นี่เรียกว่ามันชังเกินจิตก็ไม่เป็นสมาธิ ไม่รักเกินไม่ชังเกินแล้วก็ไม่โง่เกิน บางคนมานั่งสมาธินี่เกิดความสงสัยมากสงสัยก็สงสัยได้หรอก แต่ว่ามันเกินไปนะ สิ่งที่ท่านพาทำมันมีอยู่หรือ มันเกิดอยู่หรือมันรู้แจ้งมันเห็นจริงอยู่หรือ ดับทุกข์ได้จริงไหมมันจะได้บุญอยู่หรือสงสัยเนี่ย ไม่จบไม่สิ้นเนี่ยเรียกว่าโง่เกิน สมาธิก็ไม่เกิดมันก็จะวนเวียนอยู่อย่างนั้นน่ะ นี่นะเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นอย่ารักเกินอย่าโง่เกินอย่าชังเกิน แล้วก็อย่าฉลาดเกิน ถ้าฉลาดเกินก็ไม่เป็นสมาธิอีกแล้ว ก็ไม่ได้ไปไหนมาไหนหรอกบัดนี้ จิตมันก็ไม่นิ่งจิตมันก็ไม่รวมเพราะฉลาดเกิน ฉลาดเกินในที่นี้ความหมายว่ายังไง บางทีก็ ศึกษามาเยอะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ลงมือปฏิบัติเรียกว่าผู้รู้ธรรม แต่ธรรมยังมีน้อยหรือยังไม่ค่อยมี เรียกว่าความจำมาน่ะนะความจำกับความจริงมันต่างกันนะ ความจริงก็ต้องศึกษาเล่าเรียนมาแล้วก็ต้องลงมือปฏิบัติ เพื่อให้เป็นผู้รู้เป็นผู้เห็นให้สัมผัสเอา ไม่รักเกินไม่ชังเกินไม่โง่เกินไม่ฉลาดเกิน ถ้าฉลาดเกินมันก็นั่งไปได้5 นาทีเอ้าทำไมมันเป็นวุบวุบวับวับ ทำไมมันเป็นอย่างนี้เอ้า ไม่ได้ ทำไมเป็นวุบวุบวับวับทำไมเป็นขนลุกขนพองทำไมเป็นน้ำตาจะไหลทำไมเป็นมีแสงอะไรเนี่ย แล้วก็เข้าใจผิดนะทีนี้ไม่ใช่บรรลุได้ขั้นนั้นขั้นนี้เราบอก ไม่ใช่ได้ปฐมฌานเราบอกทุติยฌานเราบอกตติยฌานเราบอกอะไรประมาณนี้แหละ อันนี้ถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยเพราะว่าจำ จากครูบาอาจารย์ท่านเคยเล่าให้ฟังแล้วก็เอามาพูด ให้กันฟังก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ทีนี้ ไม่ให้มันเกิน ไม่ให้มันเกิน ต้องสร้างความรู้สึกให้เกิดความพอดี สมาธิแปลว่าความพอดี อันไหนไม่พอดีทำให้มันพอดีนะ หรือว่าจะทำอานาปานสตินี่นะ แต่ถ้าจะเอาตามพระพุทธเจ้า พระองค์ ปฏิบัติยังไง ให้ศึกษา พระองค์ปฏิบัติอานาปานสติ มีสติระลึกรู้อยู่ในลมหายใจเข้าออก หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ หายใจเข้ายาวรู้ว่ามันยาว หายใจออกยาวรู้ว่ามันออกยาวหายใจเข้าสั้นรู้ว่ามันสั้นหายใจออกสั้นรู้ว่ามันสั้นรู้ในลมหายใจ หายใจเบาๆธรรมดาก็รู้ว่าหายใจเบาๆธรรมดา นี่เป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็ พระองค์ให้กำหนด รู้ความรู้สึกนึกคิดของตนเอง บางคนมาสงสัยมาถามว่านั่งสมาธิไปแล้วทำไมไม่สงบอะไรประมาณนี้นะ ทำไมไม่สงบ นั่งแล้วมันไม่สงบไม่อยากจะนั่งนะ เข้าใจไหมจะได้ยินบ่อยๆด้วย ถ้ามันสงบแล้วจะมานั่งให้มันยากทำไมมันดีแล้วใช่ไหม เพราะว่าจิตใจเราไม่สงบเราถึงต้องอยากนั่งถึงอยากปฏิบัติเราอยากรู้ ถ้าเราไม่เป็นไข้เราจะไปหาหมอไหม เราก็ต้องไปหาหมอต้องกินยาใช่ไหมมันไข้นะ อันนี้เป็นเหมือนกับคนไข้นี่แหละถ้าจะเปรียบเทียบอาตมาคิดเอาเองดอกตรงนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน นี่เป็นสิ่งที่สำคัญ ปฏิบัติอานาปานสติก็ดีเหมือนกัน ปฏิบัติอานาปานสติ อย่างเช่นหลวงปู่มั่นท่านก็ให้อยู่กับพุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หลวงปู่ไม่ได้สอนอะไรมากตามที่ได้ศึกษาคำสอนหลวงปู่มั่นหลวงปู่ปั้นครูบาอาจารย์ พุทโธพุทโธเด้อหายใจเข้าพุทเด้อหายใจออกโธเด้อหายใจออกโธเด้อหาพุทโธให้เจอเด้อนะอย่าทิ้งพุทโธเด้อนะถ้าทิ้งคำว่าพุทโธแล้วสิ่งอื่นมันก็จะมาครอบงำจิตใจของเรา มันก็จะคิดไปนู่นไปนี่ไปนั่น ถ้าจึงให้เอาพุทโธผูกจิตผูกใจไว้ เมื่อจิตใจนิ่งสงบจิตใจเบาแล้ว ไม่พุทโธก็ได้เพราะนิ่งแล้ว ระลึกรู้อยู่ตลอดว่าขณะนี้เรากำลังนั่ง ขณะนี้เรากำลังมีความรู้สึกว่าเรานั่งเราเบาเราอะไรมันก็จะไปอย่างนั้นแหละ อันนี้เบื้องต้น เอาให้เบาซะก่อน เบื้องต้นกำหนดรู้ความรู้สึกนึกคิดของเรา อานาปานสติพุทธเจ้า พระองค์สอนว่า หายใจเข้ายาวอันดับแรกนี่มีอยู่3ขั้นตอนเอาง่ายๆก็ได้ตามจริงมีอยู่16ขั้นตอน แต่ขออธิบายในเบื้องต้นซะก่อน3ขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือหายใจเข้ายาวรู้ว่ายาว หายใจออกยาวรู้ว่าละรู้ว่ายาว แล้วก็กำหนดรู้ความรู้สึกนึกคิดของเราไปด้วย กำหนดลมหายใจไปด้วย อันดับแรกเนี่ย อันดับที่สองหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นก็รู้ว่ามันสั้นรู้ความคิดไปด้วย อันดับที่สามปล่อยลมหายใจธรรมดา สามขั้นตอนนี้เอาไปซะก่อนในเบื้องต้น ก็ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายแล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องยาก แต่ถ้าเป็นเรื่องยากพระองค์ก็คง ก็แล้วก็ไม่เป็นเรื่องง่ายไม่เป็นเรื่องยาก แต่สิ่งเหล่านี้ก็ขึ้นอยู่ที่บุญวาสนาของเก่าด้วย บางคนเป็นเด็กเป็นเล็กนี่เขามีของเก่ามานั่งสมาธิไม่รู้จักหรอกว่านั่งยังไงทำยังไงแต่ว่ามันมีของเก่า มันดูดมันดื่มจริงๆนะ บางคนอายุมากแล้วยังนั่งไม่ค่อยได้เลยไม่ค่อยเข้าใจเลยเรื่องสมาธิ อันนี้เรามาฝึกใหม่เราไม่ได้มีของเก่า เพราะพระพุทธเจ้าบอกว่าคนเรานี่ตายเกิดตายเกิดหลายภพหลายชาติ กองกระดูกยิ่งกว่ากองภูเขาอีกคนคนหนึ่ง ที่พระองค์เปรียบเทียบนี่ น้ำตาที่โศกเศร้าเสียใจหลั่งไหลออกไปนี่ มากกว่าแม่น้ำมหาสมุทรคนคนหนึ่งมันตายเกิดตายเกิดหลายแสนชาติจำไม่ได้ นี่นะพิจารณาให้ดี พิจารณาให้ดี อันนี้ก็เหมือนกัน หายใจเข้าลึกๆหายใจเข้ายาวนะหายใจออกยาว อันดับแรกอันดับที่สองหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นอันดับที่สามปล่อยลมหายใจธรรมดา ไม่ต้องไปกำหนดหรอกว่านั่งกี่นาที5 นาที10 นาทีมีโอกาสก็นั่ง หรือว่านอนดูลมหายใจก็ได้ ปฏิบัติได้หมดนั่นแหละแต่ว่าให้นั่งได้จะเป็นการดีก่อนจะหลับจะนอนไหว้พระสวดมนต์แล้วก็นั่ง5 นาที10 นาทีก็แล้วแต่วันนี้5 นาทีวันพรุ่งนี้10 นาที20 นาที30 นาทีแล้วแต่ พระองค์ไม่ได้ว่าให้นั่งเท่านั้นเท่านี้นะแต่ว่าเรามากำหนดเอาเป็นสัจจะเฉยๆหรอกว่า ต้องได้นั่งได้เท่านี้ถึงจะออก ถึงจะเคลื่อนไหวร่างกายของเราเนี่ยนะ แต่พระองค์ว่าไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทำไปเถอะ แบบนี้นะให้กำหนดรู้ในลมหายใจเข้าออกอย่าทิ้งลมหายใจเข้าออกนะพูดง่ายๆให้รู้ในลมหายใจเข้าออก หลวงปู่ครูบาอาจารย์สายพระกรรมฐานท่านก็บอกว่าพุทโธพุทโธท่านไม่ได้พูดอะไรมากนะ ท่านก็ไม่ได้เรียนสูงนะ อย่าทิ้งพุทโธนะพุทโธพุทโธพุทโธนะท่านก็บอกแค่นั้นแหละเพราะว่าพุทโธก็คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั่นเอง บางสถานที่ก็ สัมมาอรหัง นึกในใจบางสถานที่ก็ยุบหนอพองหนออย่างไรได้หมดแล้วแต่จริตจิตเราชอบตัวไหนดีหมด ดีทุกครูบาอาจารย์ท่าน เป็นประโยชน์หมดนั่นน่ะที่ท่านเอามาสอน ให้มันฟังธรรมะครูบาอาจารย์ก็ได้ที่ท่านได้อยู่ในแนวหน้าครูบาอาจารย์ใหญ่ๆก็จะเป็นประโยชน์ต่อเรา แต่ว่าให้ทำอานาปานสติก็ได้ดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออกนี่เนี่ย อานาปานสตินี่ผู้ใดปฏิบัติได้ จะได้อะไรรู้จักไหมมีอยู่ถ้าจำไม่ผิดมีอยู่4ประการ ถ้าเราปฏิบัติ1 2 3 4 จะทำให้สติสัมปชัญญะสมบูรณ์ไม่ค่อยหลงไม่ค่อยลืมเฒ่าจะแลแก่ชราแล้วเห็นไหมหลวงปู่ครูบาอาจารย์ใหญ่ๆท่านยังเทศธรรมะได้เลยยังบอกยังกล่าวยังปรารภธรรมได้เลย อายุ90ปีแล้ว80 90ปีแล้วบางคนถ้าญาติโยมธรรมดาหลงลืมแล้วนะ นี่นะใช่ไหม แล้วก็ เป็นไปเพื่อ ฤทธิ์เพื่อเดชด้วย เป็นไปเพื่อหูทิพย์ตาทิพย์ด้วยเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นรู้สิ่งที่คนอื่นไม่รู้ เป็นไปเพื่อฤทธิ์เพื่อเดช มีเจโตปริญญาญาณด้วยบางคนถ้ามีของเก่านะถ้าไม่มีของเก่าก็จะเป็นเรื่องยาก มีฤทธิ์มีเดชสามารถกำหนดรู้วาระจิตของคนคิดอะไรกำหนดรู้เลย อันนี้ก็มีแต่ว่าอาตมาไม่มีนะจำครูบาอาจารย์มาพูดให้ฟัง แต่ว่าพระองค์ไม่สรรเสริญนะเรื่องฤทธิ์เรื่องเดชพระเทวทัตยังมีฤทธิ์มีเดชเลยสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ สามารถกำหนดอะไรได้หลายๆอย่าง แต่พระองค์ ให้ เดินทางสายกลาง แล้วก็เดินทางเพื่อจะหลุดพ้นเข้าใจไหมปฏิบัติเพื่อจะหลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวง นี่เป็นสิ่งที่สำคัญ เป็นไปเพื่อ หนทางแห่งความหลุดพ้นด้วยอานาปานสตินี่ เข้าสู่มรรคผลนิพพานบุญไม่หาบาปก็ไม่เอา ถ้าถึงจุดนั้นแล้วแต่ว่าอันนี้เรายังมีอยู่ปุถุชนคนธรรมดายังมีโลภมีโกรธมีหลงอยู่ ก็ค่อยๆปฏิบัติไปแต่ว่ามันไม่แน่ไม่นอนเหมือนกันถ้าบุญมีวาสนามี ของเก่ามีก็จะปฏิบัติได้ง่าย ถ้ามันไม่ค่อยมีเราก็ทำให้มันมีมันไม่ค่อยเกิดเราก็ทำให้เกิดได้มันไม่เต็มเราก็ทำให้เต็มได้ ขึ้นอยู่ที่สมองและมือสองข้างของเรานี่แหละ คนเราเนี่ย ถ้าผู้ใดปฏิบัติเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย มันดีนะ แต่ว่าก็ต้องเอาความตายเป็นเดิมพันด้วยบางทีอันนี้ฟังประวัติครูบาอาจารย์ เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลย แต่ว่าถ้าผู้ใดปฏิบัติอานาปานสตินี่จะทำให้ผิวพรรณผ่องใสนะเวลาเราหายใจแรงๆนี่ พวกปอดพวกอะไรนี่จะดีไม่ค่อยเป็นหวัดนะนอกจากจะไปตากฝนตากอะไรมา เพราะว่ามันจะไปฆ่าตัวอะไรนะเขาเรียกภาษาหมอภาษาแพทย์ตัว จุลินทรีย์หรือตัวอะไรนี่แหละ ตัวอะไรนะ
ไวรัสเจ้าค่ะ
มันจะไปฆ่าตัวนี้แหละไม่ค่อยเป็นนะ ครูบาอาจารย์ใหญ่ๆท่านเทศให้ฟังอันนี้ก็เอาไปคิด เอาไปพิจารณา เบื้องต้นก็คือ นั่งนี่แหละกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกอย่าไปคิดว่าโอ้ยนั่งไปแล้วไม่สงบไม่อยากจะนั่งถ้ามันสงบแล้วจะมานั่งทำไม มันดีแล้วไง ต้องฝึกตัวต้องหัดตัว ถ้าจะได้ง่ายกว่านั้นก็เป็นพระอรหันต์หมดบ้านแล้วตัวใช่ไหม เนี่ยพิจารณาดีๆ นี่ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ดวงก็จะดีชีวิตก็จะดีขึ้น แต่ใหม่ๆเราก็ต้องไปใช้หนี้กรรมหนี้เวรก่อนบางทีเราทำบุญทำทานมากรักษาศีลบริสุทธิ์ทำสมาธิภาวนามากๆทำไมถึงเจอแต่เรื่องแต่ราว ก็เราเป็นหนี้เขาเราถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วเขาก็มาเอาใช้หนี้หมดแล้วเราก็สบายแล้ว มีเงินเก็บมีอะไรเก็บโอ้สบาย อันนี้ก็เหมือนกันให้พินิจพิจารณาให้ดี หวังว่าคงจะเป็นธรรมะที่อยาก ออกสื่อไปนี่ก็คืออยากจะให้คนได้เข้าใจธรรมะ มากขึ้น แต่จะทำความเป็นจริง ความจริงนะให้เข้าใจความจริงนะไม่ใช่ความจำนะ แต่ทุกวันนี้ก็อ่านหนังสือมามากแล้วก็ไม่ค่อยลงมือปฏิบัติแล้วก็เอามาถกเถียงกันจะไปถกเถียงกันทำไม พุทธเจ้าไม่ให้เถียงกันดิ ให้เข้าใจต่อซึ่งกันและกันให้มีเมตตาต่อซึ่งกันและกัน ให้เป็นผู้มีธรรมด้วยไม่ใช่แต่ว่ารู้ธรรมเฉยๆ ต้องมีธรรมด้วยรู้แล้วก็ลงมือปฏิบัติด้วย หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ต่อท่านทั้งหลาย วันนี้ก็ เป็นโอกาสที่ ญาติโยมได้มา เวลานี้เนาะได้ขอโอกาสเวลานี้ก็ถือว่าเป็นธรรมดา ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าโยมก็ทำงานว่างแต่วันเสาร์อาทิตย์เนาะ แต่ก็มีญาติโยมเยอะอยู่หรอก มีโยมผู้ชายมีนาคอยู่หรอกมาเป็นเพื่อน ก็ดี คนมีบุญเท่านั้นแหละที่จะได้ฟังธรรมะ คนมีของเก่าเท่านั้นแหละ ดีดูดดีบุญดูดบุญ จำไว้เด้อเอาแค่นั้นแหละ